สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจ รีโมทนะครับรถ Nissan Note นะครับกุญแจหายหมดนะครับกุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมนะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ระบบ smart key ระบบ immo นะครับยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับโปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับไม่รื้อไม่ถอดนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจรีโมทก็กดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รีโมททรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ผมได้ทำการใช้เครื่องโปรแกรมนะครับรีเซ็ตให้ลูกค้าด้วยนะครับกุญแจเก่าที่หายจะนำมากดรีโมทนำมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับจะใช้ได้เฉพาะกุญแจที่อยู่ในมือผมนะตอนนี้เท่านั้นนะครับทดสอบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีผลใดๆต่อตัวรถนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Nissan Note นะครับทำกุญแจรถหายนะครับต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082-616-6655 นะครับหรือว่ามีปัญหารถสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องกดสตาร์ทหลายรอบแล้วก็แก้ไขได้หมดนะครับระบบไฟนะครับระบบกล่องนะครับโทรมาปรึกษาฟรีได้นะครับ ทดสอบกดกุญแจรีโมทนะครับนอกตัวรถนะครับสังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดนะครับใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับเรียบร้อยครับ